สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่เคารพรัก สมมุตินะครับ สมมุติสมมุติว่าเราไปช่วยงานแต่งนะครับ งานบุญงานกฐินหรืองานต่างๆ ได้รับบทเป็นหน้าที่ในการล้างถ้วยล้างจานนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ในการล้างจานคือสันไกรนะครับ เราอยากได้กลับบ้านนะครับ เราจะกลับบ้านมันมีเทคนิคง่ายๆ ให้ลองดูกันนะครับ เราก็ต้องเตรียมภาชนะนะครับ ถ้าเป็นแบบใสอย่าอย่าทำนะครับ เพราะเขาจะเห็นนะครับนะครับเอาทิ้งนะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ครับ แบบใสเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะรู้เจ้าภาพจะรู้เอาทิ้ง นี่ครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ขวดสีนะครับ ขั้นตอนง่าย ๆ ก็มีดังนี้เปิดฝานะครับ นี่เสร็จแล้วเราก็บีบใส่ บีบใส่ให้ได้จนเต็มเลยครับจนเต็ม บีบใส่ บีบใส่ บีบใส่นะครับเห็นไหมแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะครับ เห็นไหมมันก็จะบุบลงไปนะครับ เทคนิคง่าย ๆนะครับ นี่ครับปึ๊บนี่ เทน้ำใส่ครับจนเต็มนะครับนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมเขย่านะครับเขย่า นี่มันก็จะเต็มแล้วล้างนิดนึงตั้งไว้เหมือนเดิมครับ เอาไว้เหมือนเดิมล้างถ้วยล้างจานแล้วเราก็นำที่เราแบ่งเอาเมื่อกี้นะครับอย่าไปบอกเพื่อนบ้านนะ ใส่กระเป๋ากลับบ้าน โอเคครับ เทคนิคดีๆลองไปใช้กัน